น้ำมัน WTI มีการเพิ่มราคา 7 เซนต์ในขณะที่กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน โอเปกและชาติพันธมิตร โอเปกพลัส ตัดสินใจระงับการเพิ่มผลิตในไตรมาส 1 2569 ภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาดและภาคการผลิตที่อ่อนแอในประเทศเอเชียได้ทำให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังมีความกังวลในตลาดน้ำมันว่าจะมีภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาดในปีหน้า สัญญาน้ำมันดิบ WTI เพิ่มขึ้น 7 เซนต์หรือ 0.11% ปิดที่ 61.05 ดอลลาร์บาร์เรล สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์เพิ่มขึ้น 12 เซนต์หรือ 0.19% ปิดที่ 64.89 ดอลลาร์บาร์เรล ในการประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากลุ่มโอเปกพลัสมีมติเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันอีก 137,000 บาร์เรลวันในเดือนธันวาคมแต่ก็ตัดสินใจระงับการเพิ่มผลิตในไตรมาส 1 2569 ซึ่งส่งผลให้มีความกังวลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาด แต่ละการตัดสินใจของ โอเปกพลัส ได้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมันนักวิเคราะห์จาก Morgan Stanley ปรับเพิ่มคาดการราคาน้ำมันเบรนท์ในช่วงครึ่งแรกของปี 2569 สู่ระดับ 60 ดอลลาร์บาร์เรล สำนักงานพลังงานระหว่างประเทศ IEA ก็คาดการณ์ว่าตลาดน้ำมันโลกจะเผชิญภาวะน้ำมันล้นตลาดในปีหน้าซึ่งจะมีผลกระทบต่อการผลิตและการขายของน้ำมัน และภาคการผลิตที่หดตัวลงในประเทศเอเชียก็ได้ทำให้ราคาน้ำมันเสียเพียงในขณะที่มีภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาดสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนรายงานว่า PMI ภาคการผลิตลดลงสู่ระดับ 49.0 ในเดือนตุลาคมและเกาหลีใต้ก็มี PMI ต่ำลงสู่ระดับ 49.4 สหรัฐก็ไม่หลุดจากการลด PMI ของภาคการผลิตลงสู่ระดับ 48.7 ในเดือนตุลาคมซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ แต่ละข้อมูลและการตัดสินใจนี้จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดน้ำมันในอนาคตความกังวลและความคาดหวังต่างๆจะทำให้ราคาน้ำมันเคลื่อนไหวอย่างไรต้องรอดูกันในช่วงต่อไป โดยสำนักข่าวอินโฟเคล 4 พฤศจิกายน 68